รีวิวกระเป๋าใบใหม่จากร้าน เอ แซ สยามสแควร์ซอยสาม My Escape ค่ะ รุ่น วาย ศูนย์ศูนย์ห้าหกเก้า ค่ะ
เนื้อผ้าเขาจะทำจากโพลีเอสเตอร์ พี วี ซี coat ค่ะ สามารถกันน้ำได้ ตัวด้านหน้าเขาจะมีซิปหนึ่งช่องค่ะ บุด้วยตาข่าย สามารถจุของได้เยอะค่ะ ใส่โทรศัพท์ใส่สายชาร์จได้ค่ะ แล้วก็ช่องหลักเขาก็จะมีตัวช่องด้านในค่ะ ตัวนี้สามารถใส่ออกสตางค์ได้ค่ะ ใส่ปากกาใส่โทรศัพท์มือถือได้ค่ะ ใส่สมุดโน้ต ใส่สายชาร์จ ใส่ power bank ได้ค่ะ จุของได้เยอะค่ะ ตัวด้านหลังเขาจะบุโฟมกันกระแทกอย่างดีค่ะ ตัวสายสามารถปรับได้ค่ะ เป็นกิฟต์ล็อกค่ะ สามารถเคลื่อนไหวตามการใช้งานได้เลยค่ะ แล้วก็มีตัวสายรัดสะพายเขาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปด เซนค่ะ สายสะพายเขาจะมีความหนาค่ะ My Escape Bag ค่ะ สินค้าคุณภาพ ต้อง My Escape Bag รุ่น วาย ศูนย์ศูนย์ห้าหกเก้า เท่านั้นจ้า